วันนี้นะครับผมรองศาสตราจารย์ดร.รงค์ บุญสวยขวัญสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคพลังประชารัฐนะครับได้รับการร้องเรียนจากพี่น้องชาวปากนครผ่าน นายกปรีชาแก้วกระจ่างผ่านทางรองนายกซิปผ่านทางสทนะครับว่า เขาได้ส่งหนังสือเพื่อที่จะขอสร้างสะพานข้ามคลองปากนครก่อนออกปากทะเลเนี่ยนะฮะ มานานแล้วแล้วเรื่องไปค้างอยู่ แล้วก็ทราบว่า จากทางหลวงชนบทนะครับคุณวีระก็บอกว่าเรื่องนี้ค้างแล้วก็ไม่ได้เดินต่อนะครับ หลังจากที่นายกปรีชาขึ้นมาดำรงตำแหน่งนายกและก็อยากจะกระตุ้นเรื่องนี้ผ่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรวันนี้ก็มีการประสานเชิญทางหลวงชนบทท่านนายกนะครับทีมงานนะครับที่เกี่ยวข้องมาดูเพื่อที่จะ ชี้ทางเลือกว่าถ้าจะทำสะพานข้ามคลอง ปากนครเนี่ย มันมีกี่ทางเลือกทางเลือกที่1จากวัดมุกธาราไปวัดนารีประดิษฐ์ได้ไหมถ้าไม่ได้จะเป็นทางที่2คือขยับขึ้นไปอีกประมาณ400 เมตรได้ไหมวันนี้ทางนายกปรีชานะครับพร้อมกับทีมงานคณะผู้บริหารของเทศบาลปากนครก็ได้ข้อสรุปเบื้องต้นนะครับแล้วว่าจะเป็นทางเลือกที่2นะครับ จากนั้นนะครับก็จะทำหนังสือถึงจากเทศบาลถึงแขวงทางหลวงชนบทจังหวัดนครศรีธรรมราชเพื่อได้ทำการศึกษาออกแบบประมาณการต่อไปนะครับผมในฐานะที่เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรก็เลยประสานงานทางหลวงชนบททางนายกนะครับเข้ามาเพื่อที่จะ พูดคุยเป็นเบื้องต้นและอะไรที่จะต้องทำกันต่อทางนายกกับทางหลวงชนบทก็จะได้ working นะครับได้ทำงานกันนะครับเพราะฉะนั้นผู้แทนราษฎรก็จะรับมาประสานงานเพื่อให้เกิดการพัฒนา อย่างหนึ่ง ที่อยากจะนำเรียนก็คือว่า ปากนครนะครับยังเป็นเมืองมันเป็นเมืองที่อกแตกกันอยู่หมายถึงว่าฝั่งหนึ่งอยู่หมู่4ท่าไร่ฝั่งหนึ่งอยู่หมู่ที่1และหมู่ที่6ตำบลปากนคร ทั้งสองฝั่งเนี่ยอยู่ในเขตเทศบาลปากนครแต่คนละตำบล ประชาชนยังไม่ได้เชื่อมต่อกันนะครับจะต้องใช้การเดินทางซึ่งไกลประมาณเกือบ10 กิโลจึงจะไปมาหาสู่กันได้ถ้าเขาเดินทางรถแต่ถ้าเดินทางเรือก็ข้ามเรือนะครับข้ามควากตอนนี้ที่เราเห็นเนี่ยเป็นสภาพเดิมๆอยู่เพราะฉะนั้นความปรารถนาที่จะได้สะพานของพี่น้องชาวปากนครเนี่ยก่อตัวกันมานานนับ10 ปีแล้วตั้งแต่ทราบว่าตั้งแต่นายปรีชาแก้วกระจ่างหรือนายกวันนี้เป็นกำนันอยู่โน้นนะครับต้องการที่จะทำนะครับสะพานตรงนี้เพราะฉะนั้นสะพานตรงนี้จึงเป็นความหวังในทางนโยบายเราก็พบว่าปากนครเนี่ยเป็นชุมชนที่มีประชากรอยู่มากและมีศักยภาพมีต้นทุนทางทรัพยากรต้นทุนทางสังคมที่สูงมากถ้ามีสะพานตัวนี้ผมคิดว่าการที่จะมาตั้งถิ่นฐานการย้ายเข้ามาอยู่หรือการเพิ่มประชากรก็จะมากขึ้นเทศบาลปากนครก็มีโอกาสยกระดับเป็นเทศบาลเมืองจากตำบลนะครับเพราะพอเป็นเทศบาลเมืองก็มีโอกาสในการได้รับการจัดสรรทรัพยากรก็จะมีมากขึ้นเพราะฉะนั้นตัวสะพานตัวเดียวก็จะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลง เกิดร้านอาหาร เกิดการเปลี่ยนที่อยู่การผู้คนการไหลมาความสะดวกสบายนะครับทำให้เมืองเปิดนะครับเชื่อมต่อเพราะผมเนี่ยในฐานะสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเห็นเรื่องนี้และเคยปราศัยหาเสียงนะครับและเคยบอกพี่น้องประชาชนบนเวทีและวันนี้พอทางนายก เริ่มเรื่องนี้ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งหรือฟื้นขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งทางหลวงชนบทก็ขยับนะครับผมคิดว่าสิ่งนี้คงจะเป็นความหวังให้ชาวปากนคร นะครับผ่านการสร้างสะพานตัวนี้นะครับ
พี่น้องประชาชน ชาวปากนครที่เคารพและก็พี่น้องชาวจังหวัดนครศรีธรรมราช ที่รักทุกท่านวันนี้ รองศาสตราจารย์ดร.รงค์บุญสวยฝันนะครับ ผู้แทนราษฎรเขต 1พรรคพลังประชารัฐ แล้วก็ ที่ นายช่างจาก
แผนการทาง
แขวงการทางทางหลวงชนบทแล้วก็รองนายก สมาชิกตลอดจนท่านผู้มีเกียรติก็ได้มายืนอยู่ณ ริมฝั่งแม่น้ำปากนครซึ่งเป็นแม่น้ำประวัติศาสตร์ที่ผมเคยพูดไว้หลายครั้งแล้ว วันนี้ตามที่ท่านสสได้เอ่ยขึ้นไปนี่คือเป็นความประสงค์ของพี่น้องประชาชนชาวปากนคร มานานแล้วตั้งแต่สมัยผมดำรงตำแหน่งเป็นกำนัน แต่ตรงนั้นก็ไม่ได้ตอบสนองเท่าที่ควรเพราะว่าไม่ได้ติดตามเรื่อง เพราะถามว่ามีความสำคัญขนาดไหนสะพานข้ามแม่น้ำปากนครสู่ตำบลท่าไร่หมู่ที่ 4นี่มีความสำคัญมากถ้าเปรียบก็เหมือน เป็นการเปิดบ้านเปิดเมืองเพื่อไปสู่ในเรื่องของการท่องเที่ยวในเรื่องของการอนุรักษ์ในเรื่องของการที่เปิดให้คนเข้ามาอยู่ในพื้นที่และเป็นในเรื่องของการจับจ่ายใช้สอยนะครับพื้นที่ผมยืนยันกับพี่น้องประชาชนว่า ทั้งสอง พื้นที่ตรงนี้ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่บริเวณหัวถนนท่าเทียบเรือตรงนี้หรือพื้นที่ที่ผมเคยคุยไว้ตรงโน้นไม่มีปัญหาครับเจ้าของที่นี่เขาอนุญาตให้เราได้ใช้พื้นที่หลังจากนี้ผมจะจัดการในเรื่องของการทำหนังสือ ขอความร่วมมือจากเจ้าที่ ที่เขาอนุมัติที่ให้นี่คือต้องขอเอกสารสิทธิที่ดินขอ หนังสือยินยอมเพื่อเราจะทำให้ถูกตามระเบียบของทางราชการนะครับแต่ผมเชื่อว่า ในการทำงานเชิงรุกณวันนี้ซึ่งเราขับเคลื่อนโดยมีสสเป็นตัวหลักในการประสานนะครับในการประสานกับหน่วยงานราชการผมว่าความสำเร็จจะเกิดขึ้นกับพี่น้องชาวปากนครแน่นอนนะครับและก็หลายสิ่งหลายอย่างที่ได้ประสานงานร่วมกับท่านสส รงค์บุญสวยฝันซึ่งนำมาเพื่อความสุขให้กับพี่น้องประชาชนในเรื่องของงบประมาณที่จะนำมาพัฒนาในเขตพื้นที่เทศบาลตำบลปากนครให้เป็นชิ้นเป็นอันให้ท่านได้เห็นถึงว่าบางครั้งเคยพูดหลายๆครั้งว่าที่ผ่านมาสสไม่ทำอะไรแต่วันนี้บ้านเมืองมันเปลี่ยนแล้วครับสสลงพื้นที่ทุกที่ในเขตที่รับผิดชอบเพราะสสเป็นสสเป็นผู้แทนราษฎรของประชากรทั้งประเทศไทยเพราะฉะนั้นวันนี้เราได้มาถูกทางแล้ว ทุกคนนะครับการเมืองมันจบเลยครับขอความเมตตาจากพี่น้องทุกท่านได้ความร่วมมือมาร่วมกันพัฒนาบ้านเกิดเมืองนอนของเราและผมเชื่อว่าเพื่ออนาคตของลูกหลานจะได้เป็นแบบอย่างต่อไปครับ